สองมาสองครับพี่
เร็วฉันรีบ
ขอบคุณครับ พี่ครับพี่ครับ
มีอะไร
บัตรพี่ไม่มีเงินรูดไม่ผ่านครับผม
จะรูดไม่ผ่านได้ไงปกติรูดได้เป็นแสนเครื่องรูดเสียหรือเปล่า
ไม่เสียครับมันขึ้นภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออกครับพี่ลงมาอ่านให้ผมได้ไหม
ฉันเป็นลูกค้านะไม่ใช่ช่างซ่อมเครื่องรูดบัตร บอกอยู่ว่ารีบเร็วๆได้ปะ
พี่ลงมาดูบัตรพี่เถอะครับ
น้อง พี่บอกว่าพี่ไม่ลงไงอ่านไม่ออกก็ไปเรียกผู้จัดการมาอ่านสิ ยืนบื้ออะไรอ่ะคิดไม่ได้ก็ไม่ต้องคิด ผู้จัดการอยู่ไหนไปตามมาดิ พี่โง่แบบเนี้ยอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเป็นได้แค่เด็กปั๊มไง ไปเรียกผู้จัดการมาผู้จัดการอยู่ไหน ถ้าปัญหาแค่นี้น้องแก้ไม่ได้นะก็ลาออกไปซะ อ๋อแต่ลาออกไปน้องก็โดนไล่ออกอยู่ดีอ่ะ โง่ขนาดนี้ไง กระจอกเลย เร็วๆ
นี่คุณ ทำไมต้องว่าน้องเขาด้วยอ่ะคุณจะไปดูถูกด้อยค่าน้องเขาทำไมอะคะ
ก็ฉันรีบนี่คุณ
มันก็รีบกันทุกคนแหละ ถ้าหากว่าคุณรีบเนี่ยคุณก็ลงมาดูเครื่องตามที่น้องเขาบอกมันจะเสียเวลาก็ตอนที่คุณมาดูถูกด้อยค่าน้องเขาเนี่ยแหละค่ะ
หวั่นอะไรวะเนี่ย
บัตรพี่รูดได้ปกติครับผม
อ้าวแล้วน้องจะรีบ
เดี๋ยวพี่
มีเรื่องอะไรกันอีกหรือเปล่าคะ
พี่มากันกี่คนครับ
พี่จะมากี่คนมันก็เรื่องของพี่ไม่ต้องมาจะเอะถามหรอก
ถ้าพี่มากันหลายคนก็แล้วไปครับผม
พี่มาคนเดียวทำไม
คือผมเห็นตอนที่พี่เปิดประตูรถครับมีคนวิ่งขึ้นรถพี่ครับ ตอนนี้แอบอยู่หลังเบาะครับพี่เป็นผู้ชาย
เก้าห้าเต็มถัง อ้าวแล้วพี่ต้องทำไงอะ
พี่ใจเย็นก่อนครับเขาน่าจะมองอยู่
คุณต้องแจ้งตำรวจ
แต่โทรศัพท์ฉันอยู่ในรถอะ เฮ้ย โชคดีไม่มีอะไรหายค่ะ
ไม่เป็นไรครับผม ผมเห็นสังเกตตั้งแต่ตอนพี่ผู้ชายเขาเปิดประตูรถแล้วครับว่าทำไมต้องค่อยๆย่องถ้าเป็นตามปกติมาด้วยกันก็น่าจะเปิดตามปกติครับผม ก็เท่านี้แหละครับ
ก็จริงของน้อง พี่ขอโทษแล้วก็ขอบคุณอีกทีนะ
นี่คุณนับว่าคุณโชคดีนะ ที่เด็กปั๊มคนที่คุณบอกว่าโง่ๆคนที่ไม่มีปัญญาคนเนี้ย เขาได้ช่วยทั้งความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินของคุณไว้อะ อยากให้คุณจำเหตุการณ์นี้ไว้เป็นบทเรียนสำคัญในชีวิต ว่าอย่าได้ไปด้อยค่าหรือดูถูกใครเขาอีกอะเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด เพียงแต่เขาหวังดีต่อคุณอะ
น้อง น้องมีปฏิภาณไหวพริบดีกว่าพี่มากจริงอะ พี่ขอโทษแล้วก็ขอบคุณจริงนะ
ครับผม
ขอบคุณคุณด้วยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ